วันนี้เฟิร์นมาเดินเล่นสามย่านมิตรทาวน์ค่ะทุกคน ว่างๆไม่มีอะไรทำเลยมาเดินเล่นหน่อย เดินไปเดินมา แต่ว่ามาสะดุดตาเจ้าตู้นี้มากๆเลยค่ะ โห
เจ้าตู้กดรองเท้า Rubbersoul โหน่ากดมากเลยค่ะ
สามารถวัดไซส์เท้าเราก่อนกดได้เลยนะคะทุกคน น้องมีสีให้เลือกเพียบเลยค่ะทุกคนคือสวยมากๆ
รองเท้าแตะ Rubbersoul ตัวดังที่มีดีไซน์สองสีไม่เหมือนใคร เห็นเขาว่ามันโคตรนิ่มและโคตรทนเลยค่ะทุกคนต้องลองกดหน่อยแล้ว
วันนี้เฟิร์นเลือกเป็นสี baby pink เทาอ่อนนะคะ น่ารักมาก พิเศษเอาใจเดือนแห่งความรัก มีสีชมพู baby pink มีขายแค่ตู้สาขาสามย่านมิตรทาวน์เท่านั้นนะ เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์ 67 เท่านั้นค่ะ รองเท้าเขาวัสดุเกรดพรีเมียมนำเข้าจากอเมริกาเลย รองรับน้ำหนักเท้าได้เป็นอย่างดีใส่สบายค่ะ คุ้มเงินมากราคาแค่2แบงค์แดงเท่านั้น ใครกำลังตามหาเจ้ารองเท้าแตะน่ารักน่ารักใส่สบาย เฟิร์นแนะนำแบรนด์นี้เท่านั้นเลยค่ะทุกคน
โคตรนุ่มโคตรหนึบต้องรองเท้า Rubbersoul เท่านั้นนะคะ